สวัสดีครับ พบกับพวกเรา WKB Engineering ครับวันนี้นำการตั้งค่า INVERTER SCHNEIDER ATV สิบสอง ในส่วนของ Modbus RTU
ไปเลย
โอเคครับ จากที่เกิดไปแล้วนะครับ เราจะเซตให้ตัวนี้ครับใช้งาน Modbus RTU ครับ เริ่มจากการเซตให้มันทำการ default parameter ก่อนครับ โดยการกด dial ครับ แล้วหมุนไปที่ config ครับ conf ครับ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วหมุนไปที่ FCS ครับ กดหนึ่งครั้งครับ หมุนไปที่ INI คือ initial นะครับ แล้วสังเกตไฟจะกระพริบนะครับ ให้เรากดค้างครับสามวิครับโดยประมาณ ไฟจะค้างนะครับ ก็แสดงว่าค่าทำการรีเซ็ตแล้วครับ ต่อไปครับจะตั้งการใช้งานให้ใช้ Modbus RTU นะครับ โดย default ครับจะควบคุมผ่าน external I O นะครับ เราก็กด ESC ออกมาครับ กดที่ panel ครับ กดที่ dial นะครับ หมุนไปที่ config ครับ ไปที่ full ครับ กดหนึ่งครั้งครับ ไปที่ CTR ครับคือ control นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ไปที่ เอฟ อาร์ หนึ่ง ครับ เปลี่ยนเป็น NDB ก็คือ Modbus นะครับ แล้วกดตรงกลางหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ครับเราจะสามารถควบคุมผ่าน Modbus ได้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าพารามิเตอร์การสื่อสารครับ กด ESC หนึ่งครั้งครับ กลับมาที่ตรงก่อนนะครับ เราเลือกเป็น con ครับ กดหนึ่งครั้งครับ ตัวนี้ครับคือ address ครับ กดเข้าไปเราตั้ง address ครับของตัว inverter ครับ ตัวนี้เป็น หนึ่ง ครับ หมุนตัวถัดไปครับ ที บี อาร์ นะครับก็คือเป็น baud rate ครับ กดเข้าไปครับ default เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ครับ อันนี้ผมเซตเป็น เก้าพันหกร้อย ครับ กดหนึ่งครั้งครับ ต่อไปครับ เป็น ที เอฟ ศูนย์ ครับ ก็คือ format ครับ default จะเป็น แปด even หนึ่ง นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น แปด none หนึ่ง ครับ หมุนแล้วก็กด หนึ่ง ครั้งครับ พารามิเตอร์สุดท้ายครับก็คือ time out ครับ ผมตั้งสัก สามสิบ sec ครับ แล้วกดตรงกลางครับ จากนั้น ESC ออกมาครับ จะพบว่าตอนนี้ inverter ในสถานะ free will stop นะครับ ก็คือรอคำสั่งจากตัว command ข้างนอกครับก็การตั้งค่าตัว ATV สิบสอง เพื่อเปิดใช้ Modbus RTU จบเพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่ในตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ